สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจีกันอีกครั้งค่ะ กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ วันนี้มาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้อาจีจะพาป้ายยาอะไรค่ะ แกะดูเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่บ้านทุกวัน ก็เลยหากิจกรรมอะไรทำ ช่วงนี้อาจิ ชอบเล่นเกมค่ะ เพราะอยู่บ้านเราไม่รู้เราจะทำอะไรใช่ไหม ก็เล่นเกมแทน ว้าว เปิดกล่องออกมาแล้วค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง โอ้โห มีกุกกักกุกกัก อันนี้ชิ้นที่สองค่ะ นี่ค่ะ ก็คือสิ่งที่อาจิจะพาป้ายยาวันนี้ก็คือ โคมไฟค่ะ แต่เป็นโคมไฟที่ใช้กับอะไรนั้นเดี๋ยวขอแกะ ที่กันกระแทกก่อน สองชิ้นนี้ค่ะ อาจิสั่งมาจาก Shopee ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะ แต่ เราบ้านเราสั่งประจำ แต่ก่อนเราจะเดินไปซื้อเองข้างนอกนะ แต่เดี๋ยวนี้คืออยู่บ้านก็ต้องสั่งออนไลน์ดีที่สุด เดี๋ยวอาจิให้ดูชิ้นนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะทดสอบทั้งสองชิ้นเลย โอเค เดี๋ยวเราทำการทดสอบ2ชิ้นเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูชิ้นแรกก่อน แมว <laughs> แกะผิด ไม่เป็นไรค่ะ ผิดพลาดกันได้ อ๋อ ในหนึ่งกล่องก็จะมีตัว เหมือนตัวจับ นี่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟ เราจะทดสอบไฟ ตัวนี้เขาทำอะไรมาบ้าง อ๋อ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อ USB ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวเปิด กด หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันดีกว่า จะเป็นสาย USB ใช่ไหม กดสาย USB หน่อย ลองสิ จะติดไหม เราเสียบแล้ว ทำการกดจากตรงนี้ค่ะ จะมีแสงไฟขึ้นมา เปิด สว่างไหม <laughs> มองเห็นหน้าไหม <laughs> นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิด แล้วเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนแสงไฟได้ค่ะ ได้ถึง3สีค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวหน่อย สีวอร์มขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสีเข้มนิดนึงค่ะ ก็จะมีให้เราลดแสง เพิ่มแสง เพิ่มแสงลดแสงได้ โอเค นี่ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาต่ออุปกรณ์กันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่อุปกรณ์กันเลย จะใส่ถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคู่มือ เขามีคู่มือให้ไหม อ๋อ เราเข้าใจแล้ว นี่ สะดวกสบายเลยอะ ใช้ในการไลฟ์สดได้ค่ะ ไม่ต้องลงทุนเยอะ อุปกรณ์ในการไลฟ์สด ทำไมหมุนไม่เข้า เราหมุนกลับด้านอีก ต่ออันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เราก็ไปต่อกับขาที่มีของเราได้อีกค่ะ จะหักแบบไหนก็ได้ ตัวนี้หักงอ เดินแบบนี้เลย ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะ แล้วก็เอาไว้ตัวนี้ก็เอาไว้จับโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ ก็จับโทรศัพท์ อันนี้เราก็หมุน หมุนเอาได้เลย อยากได้แบบไหน แน่นแบบไหน ทำการจับโทรศัพท์ แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ เราก็ใช้ไฟตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันอีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องแรก เรามาดูกล่องที่สอง แกะก็ต้องแกะ ตัวกันกระแทกออกก่อนอยู่ดีเนาะ จริงๆ อันนี้หาซื้อได้ตามแอปออนไลน์ทั่วไปค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ราคา ที่เราจะได้ อาจิจำไม่ได้ว่าตัวนี้อาจิซื้อมาราคาเท่าไหร่ กดมาเลย2กล่อง เราต้องได้ใช้อยู่แล้วเนาะ ป้ายยาทุกคนไปเรื่อยๆค่ะ ใครอยากได้อุปกรณ์ที่ไว้ใช้ ไลฟ์สด หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ต้องใช้ไฟ อันนี้2ชิ้นนี้อาจิซื้อมาในราคา274บาทค่ะ อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปต่อเดี๋ยวเรามา เสียบไฟกันดู ซื้อมา2อันเลย ดูซิจะ ใส่คู่กันยังไง เพิ่มความสว่าง ให้กับการเล่นเกมหรือใบหน้าเรา โอเค ไฟสีน้ำเงินขึ้นแล้วค่ะ เรากด โอเค ใช้งานง่ายเลยไม่ต้องพกถ่าน แค่พก power bank หรือเสียบกับคอมก็ได้ เสียบได้เลย เปลี่ยนไฟ ได้3สี เพิ่มระดับลดระดับไฟ โอเค มองเห็นเนาะ หน้าสว่างขึ้น เอาใหม่ นี่ค่ะ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาต่ออุปกรณ์ แน่นเหมือนกันอะ เดี๋ยวลองคลายดู โอเค ต้องคลายออกก่อนใช่ไหม หมุนเข้าไปค่ะ หมุนตัวข้างล่าง นี่อาจจะมีเสียง แต่ใช้งานได้ดีแน่นอน ขอแป๊บนึงนะ ขอหมุนแป๊บนึง โอเค อาจจะหมุนไม่ตรง ไม่ยอมมา นี่ค่ะ ก็จะได้เหมือนกันแบบนี้ ทั้ง2ชิ้นในราคาเพียง 274 บาทค่ะ อันนี้เดี๋ยวอาจิ จะ ใส่รูปที่อาจิซื้อไว้ให้ แต่ทางด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ อาจิซื้อมาในแอป Shopee ค่ะ ในแอป Shopee ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่อาจิซื้อมาใช้จริงๆ สินค้าหลายอย่างก็คือจากแอปนี้เหมือนกัน นี่ค่ะ โอเค การรีวิว การ unbox และการป้ายยาของอาจิ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปของอาจิด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจิจะได้มีคลิปหน้าในการป้ายยาอีกค่ะ วันนี้ มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกับอาจิใหม่กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ